สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ ฝนกะสิมาไหลเต้าให้ทุกคนได้รับชมอีกคือเก่าเนาะค่ะ ตอนนี้กะกำลังเตรียมเหยื่อเนาะค่ะ เหยื่อที่เฮาใช้กะเป็นบักเดื่อคือเก่าเนาะค่ะ พอเตรียมเหยื่อใส่เบ็ดเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ กะพายุกะมาเนาะค่ะ ลมฝนมาแล้วเนาะค่ะ กะได้มาแล้วเนาะค่ะ กะลองเสี่ยงเบิ่งเนาะค่ะ ลองปล่อยเต้าเบิ่งเนาะค่ะ แต่ว่าการปล่อยเต้าเวลาพายุมามันก็มีความเสี่ยงเนาะค่ะ ลมก็สิพัดเต้าเข้าฝั่งเนาะค่ะ และก็ถ้าฝนตกเนาะค่ะ ถ้าฝนตกมันก็สิให้เฮาแนมเบิ่งเต้าลำบากเนาะค่ะ แต่ก็ลองเสี่ยงเบิ่งเนาะค่ะ ก็มารอลุ้นมารอชมไปนำกันเนาะค่ะ ว่าไหลเต้ามื้อนี้สิหมานบ่เนาะค่ะ สิได้ปลาเมือจักโตเนาะค่ะ มาลุ้นมาชมไปนำกันเนาะค่ะ ตอนนี้อีพ่อก็เหลือเต้าอยู่สองหน่วยเนาะค่ะ ก็ยังวางเต้าลงบ่เบิดเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเนาะค่ะ บรรยากาศไหลเต้ามื้อนี้เนาะค่ะ หลังจากปล่อยเบ็ดเบิดทุกหลังแล้วเนาะค่ะ เราก็ต้องฟ้าวพายเรือเข้าฝั่งเนาะค่ะ เพื่อสังเกตอาการเนาะค่ะ ว่ามีเต้าหลังใดเนาะค่ะ มีความผิดปกติเนาะค่ะ ถ้าปลากินเบ็ดเนาะค่ะ ก็จะมีน้ำกระจายขึ้นมาเนาะค่ะ แล้วก็เต้าหลังนั้นมันก็จะขยับอยู่ตลอดเนาะค่ะ บรรยากาศมื้อนี้ก็บ่ค่อยเป็นใจเท่าใดเนาะค่ะ ก็มืดฟ้ามืดฝนเนาะค่ะ จักเสียงฟ้าเสียงฝนเสียงลมมาแล้วเนาะค่ะ ก็เฮ็ดจั่งใดได้เนาะค่ะ ได้มาแล้วก็ลองเสี่ยงเบิ่งเนาะค่ะ ตอนนี้ก็พายเรือเข้าฝั่งก่อนเนาะค่ะ หลังจากปล่อยเต้าไปได้สักพักเนาะค่ะ ก็มีเต้าหน่วยหนึ่งเนาะค่ะ มีความผิดปกติเนาะค่ะ คือปลากินแล้วเนาะค่ะ ตอนนี้ก็มารอลุ้นมารอชมไปนำกันเนาะค่ะ ว่าเต้าหลังนี้เนาะค่ะ ปลาตัวใหญ่ตัวน้อยส่ำใดเนาะค่ะ ที่ติดอยู่เนาะค่ะ มาลุ้นมาชมไปนำกันเนาะค่ะ ลุ้นลุ้นลุ้นค่ะ ตัวใหญ่ตัวน้อยส่ำใดเนาะค่ะ โอ้โห ลุ้นไปนำกันเนาะค่ะ ป๊าด มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ โอ้ย ท้องขาวอาลาดเลยเนาะค่ะ ป๊าด ไซส์น่าจะประมาณ 2 โลเนาะค่ะ โอ้ หมานๆค่ะ ก็บ่ผิดหวังเนาะค่ะมื้อนี้ ป๊าด ชวาบ ได้มาแล้วค่ะ หนึ่งแต้มเนาะค่ะ ผลงานมื้อนี้ก็ได้มาแล้วเนาะค่ะ แต้มหนึ่งเนาะค่ะ หลังจากที่เราเก็บเต้าหลังแรกไปแล้วเนาะค่ะ ก็ลมฝนมาเนาะค่ะ พัดเต้าเข้าฝั่งเบิดเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ต้องฟ้าวเนาะค่ะ ฟ้าวเก็บเต้าเนาะค่ะ ก่อนที่ฝนจะตกเนาะค่ะ มันจะหาเก็บเต้าบ่ได้เนาะค่ะ มันจะมองบ่เห็นเนาะค่ะ ก็สิได้ถิ่มเต้าไปซื่อๆเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ทยอยเนาะค่ะ ทยอยเก็บทีละหลังเนาะค่ะ หลังจากเนาะค่ะที่เก็บเต้าไปแล้วเนาะค่ะ ก็มีอีกหลังหนึ่งเนาะค่ะ มีความผิดปกติเนาะค่ะ คิดว่าปลาน่าจะกินเนาะค่ะ หลังนี้ เฮาก็มาลุ้นมาชมไปนำกันเนาะค่ะ ว่าปลาติดเต้าหลังนี้เนาะค่ะ สิตัวใหญ่ตัวน้อยส่ำใดเนาะค่ะ มาลุ้นไปนำกันค่ะ ตอนนี้อีพ่อก็พยายามเนาะค่ะ พายเรือเข้ามาใกล้ๆเนาะค่ะ ได้แล้ว ตัวนี้ก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะค่ะ ไซส์ประมาณ 1 กิโลเนาะค่ะ ได้มาแล้วเนาะค่ะ สองแต้มเนาะค่ะ มื้อนี้ก็บ่ผิดหวังเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ได้ปลามาแล้วสองตัวเนาะค่ะ แต่คิดว่าน่าจะเก็บเต๊าแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าพายุมาฮอดแล้ว มันเฮ็ดให้เก็บเต๊าลำบากเนาะค่ะ ก็เลยเก็บเลยเนาะค่ะ เดี๋ยวจะมีเต๊าที่เสียหายไปเนาะค่ะ ก็หาเก็บเต๊าได้พักใหญ่เนาะค่ะ ปรากฏว่าเต๊าหายไปสามหลังเนาะค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะค่ะ บรรยากาศการไหลเบ็ดหรือไหลเต๊ามื้อนี้เนาะค่ะ ก็เอาบรรยากาศไหลเบ็ดมาฝากส่ำนี้เนาะค่ะ